รถเราแม่งเหมาะกับสีเสื้อเลยว่ะ
เจง
เฮ้ยเหมือน
นี่พี่ข้างหน้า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 
เฮ้ยมันชนอะไรกันวะ
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเครื่องบดผลไม้รวมเฮ้ย คันนี้มันแพงไหมครับพี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้พวกมึงขับรถเชี่ยอะไรของพวกมึงนี่ แล้วมึงขับรถเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเลย รถกูไม่แรงเลยวะไอ้เหี้ย
รถก็พาใกล้ชิบหาย
จอดไลฟ์เวลาไหนบ้างครับ ใครรู้ตอบหน่อยอ๋อผม ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างครับช่วงนี้ ไลฟ์มันชอบลอยอยากไลฟ์ช่องหลักมากๆเลยครับแต่มันไลฟ์ไม่ได้ครับ
ไอ้ใครว่าข้างหลังคันสีน้ำเงินนะพี่โอ๊ต
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ไอ้โทเลโต้เว้ยโทเลโต้เว้ย แตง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 
ไปมาเอาแล้วนะเอ้ย
อาบีโยบียาบีเย เฮ้ยเชี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้นี่มึงพวกกูไปะเนี่ย เฮ้ยแม่งเงียบเว้ยแม่งเงียบเว้ย แม่งเงียบเว้ยเรียบร้อยสัตว์เสียมา
ไม่ตอบใช่ไหมไอ้เฮีย
ขอญาตเคมเฮีย เอ้ย เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เฮียบทว่าไงสัตว์
ต่อยน้องกูเหรอต่อยน้องกูเหรอ ปัง
ไอ้พวกมึงชนไว้กูก่อนเว้ย เฮียแล้วเฮ้ยชนไว้กูเว้ย
พี่กูมันจะ
เฮ้ยสวยสวย
เยอะเยอะน้องอีกเยอะอีกเยอะ
สวยว่าสวยไปเว้ยไปเว้ย โอ้อ้าวใครตายอ่ะ เฮียแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมึงไป เฮียแล้วเนี่ย ไอโอ๊ตอยู่กันไหนวะไอโอ๊ตไอโอ๊ต ไอโอ๊ตพวกเราตายว่ะพวกเราตาย พวกเราตายเว้ย สูญเสียทรัพยากร
เยอะ เฮ้ยเหี้ยไอ้คันม่วงแม่งชนกู
ไงวะเฮีย ใครอนุญาตให้มึงตาย
เฮีย
ซ่อมรถอยู่แม่งชนกู
เฮีย จริงเว้ยเฮีย
คันม่วงอะพี่
แม่งไปไหนดีวะเฮ้ยเหมือนมีคนไม่ใช่แก๊งเราอะเนี่ยคันนะ เฮ้ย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 จอดดิจอดดิเก็บสวยกันเก็บสวย
ปัง
โอ้เลยฟ้าเก็บสวยเก็บสวยเว้ยเก็บสวยเก็บสวย
จอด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 
จอดจอด จอดจอดก่อนจอดก่อนเก็บสวยเก็บสวย เอามา500เอามา 500
ลงมา
ปัง
เอามา500เอามา500ก่อน
เน่งอยู่เน่ง
เอามา 500ไอ้ควายไม่มีรถ ไอ้เหี้ยพวกกูอะขี่กันรถแอร์เย็นเย็นโอ้ยเหี้ย โอ้มากอด โอ้ยเฮีย ชนดีสติแทบหลุดไอ้สัตว์ เฮีย โอ้ยโอ๊ตไอโอ๊ต โอ้ย โอ้ยสัตว์ โอ้ยเฮียไม่ไหวว่ะ ตายแล้วไอ้เฮีย ไอ้เฮียชีวิตที่ ไอ้เฮียอยู่แบบนี้แม่ง เงียบนี่นะมึงดูเลยชีวิตเงียบๆเลย ตอนนี้เหมือนชีวิตเราแม่งอยู่กับคนคนละขั้วรถเลย มาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย โง่ไอ้เหี้ยโง่ ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่มึงเป็นโง่มึงเป็นโง่
วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
เอากูมาไอ้เหี้ยโง่
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยว่าไงวะเป็นไรทำอะไรวะ
รถเสียดิโดนแม่งเล่นไอซี8ขาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูไม่โดนหรอกไอ้
ชนโดนไงสัตว์อยู่ยังไม่ได้ชนเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยรถอะไรอ่ะ
เย้
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งได้จิ๊บว่ะ เหี้ยแม่งได้รถจิ๊บเว้ยเหี้ย โอ้คันนี้ตัวแรงคันนี้ตัวแรง ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราไปรวมพวกกันเหรอเว้ย รวมพวกเลยพวก ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขอโทษนะครับขอโทษนะครับถ้าเกิดเผื่อชนผิดขอโทษนะครับ แป๊บนึง
เฮ้ยมึงอย่าชนเนี่ยมันโดนเขาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆ
มันจะหมดเหรอ
ใจเย็นๆเฮ้ยพวกมึงตั้งสติก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไว้พวกเรา
ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย
เฮ้ยมันคือพวกเราหยุดแล้วเว้ยมันมีพวกที่ไม่ใช่พวกเราเว้ยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ ใช่พวกเราเว้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่พวกเรา กลับเว้ยกลับเว้ยรถเราไม่ค่อยแรงเหี้ยรถเราแม่งกากไปเหี้ยโอ้ยไอสัตว์จะไม่ไปไหนเลยพังแล้วไอ้เหี้ยไอ้กล่องซ่อมกูใช้1 นาทีกล่องซ่อมอันนึงไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
กูจะเกิดไหน
กูขอซ่อมรถแป๊บนึง โอ้ย ไปใจเย็นๆโอ้ย fuck ไอสัตว์ทำไมมันเหลือแต่รถวะมันแปลกๆวะ เฮ้ย โดนแบนมั้ยน่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแปลกๆ ไอสัตว์กูไม่ใช่แก๊งนี้ <laughs> เฮีย ไม่ใช่แก๊งนี้เว้ย เฮียมึงมีอยู่แก๊งเดียวกูอะ เฮียเปลี่ยนสีเสื้อแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์ เฮียกูคนแก๊งกันเฮียอย่าแบนกูนะ เฮีย เฮ้ยพวกเราไปเปลี่ยนสีเสื้อเว้ย ตอนนี้เสื้อเขียวเราแม่งอยู่ยากละอ้าวไอ้ไม่ใช่พวกกูดิ ไอ้เหี้ยพวกกูไปไหนหมดอะไอ้ที่นี้ แม่งอลิกูทั้งนั้นเลยเฮ้ยไปเว้ยลาเสื้อเว้ย เฮียเปลี่ยนเสื้อหน่อยเว้ย เปลี่ยนชุดชั้นในสักตัวนึง อะไรวะ เฮ้ยแม่งอยากจะมันนะกูเว้ย โอ้ เฮ้ยกูรู้โอ้
เนี่ย เจ็ดเนี่ย
โอ้ โอ้ ไอ้จิ๊บมาช่วยเว้ยจิ๊บมาช่วยเว้ยจิ๊บมาช่วยเว้ยเฮีย จิ๊บมาช่วยเว้ย ไอ้เฮียเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เฮียอุ้ยที่ไหนวะเนี่ยไอ้เฮียที่ไหนวะเนี่ยกูมาควัน ไอ้เฮียซ่อมรถแป๊บ โอ้ย เฮีย เฮ้ยไอ้เฮียไอ้เฮียเหลือกูเหลือ10กูเหลือ10ว่ะหาหมอกัน ไอ้เหี้ยเมืองไม่มีหมออีกโอ้ roleplay เหี้ยไม่มีหมอ แป๊บนึงนะหาแป๊บ ไอ้เหี้ยร่างกายกูอ่อนโยนว่ะ มันเปลี่ยนไอ้นี่ยังไงอะ โอ้โห ไอ้สัตว์แล้วเข้าโรงพยาบาลไงเนี่ย
เชี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยโรงพยาบาลปรับใหม่เหรอต้องมุดเข้า
ไอ้ไพ่เอารถก่อนดิ
ผมจะเข้าไงครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วทำไงอะ
โอ้ยเอา
โอ้โห
โอ้
เนี่ย
โอ้ใจเย็นๆ โอ้กูรอดแล้ว
ทางนี้ทางนี้
กูรอดแล้วเว้ย
นี่อ่ะ หมอเข็มหนึ่ง
โอ้
ไอ้ร้อน
โอ้ยจะตายเหรอ
ไอ้เหี้ยที่ทางหนีไฟไอ้เหี้ยไม่ใช่ประตูนี้เหี้ย โอ้
เคโอ
โอ้ยอันนี้ใครน่ะโอ้ผู้ป่วยเต็มเตียงเลยเหี้ย นอนก่อน
คนแน่นเลยเว้ยสัตว์
จัดเตียงเต็มเลยเหี้ยอันนึงนะมันมีอีกช่องป่าวะ ไอ้เหี้ยช่องนี้คนไข้เยอะเกิน ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เลยรักษาในห้องน้ำเหรอ ไอ้เหี้ยเตียงหมดแล้ววะที่นี่ ไอ้เหี้ยมันมีชั้นเดียวกูถามจริงอะโรงพยาบาลเนี่ย แบบนึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ห้องดับจิตปะเนี่ย โอ้ยเหี้ย กูตายพอดี <laughs> สัตว์ เฮ้ยเหมือนกูจะเจอละน่าจะเป็นพวกโซนเอ้ยนี่ไงโอ้ยกูแม่งแขก VIP ไว้พวกมึง กูแม่งแขก VIP ไว้ <coughs> Los Santos Medical Center มีทีวีกูดูได้ฮะ แม่งไม่เปิดให้คนไข้สัตว์ คนขาเดี้ยงจะไปเปิดทีวีไงวะเนี่ยฮะ <coughs> โอ้ยเฮ้ย พวกไอโอ๊ตมาทีเดียวแม่งเร้าใจดีเลยฮะ <coughs> ใจสู้หรือเปล่า อันนี้บัตรตองมาจอดรออะไรอะรักษาฟรีทุกโรคอะครับ
เฮ้ยผู้ป่วย VIP เว้ย
รออะไรอะโห
คุณหมอวินิจฉัยนะครับคุณเป็นมะเร็งนะครับจะอยู่ได้อีกแค่3 2 1
<laughs> สัตว์คุณนึกว่า3 ปีเฮีย3 2 1 ไอ้เชี่ยนี่มันตี้โรบอกแล้วนี่หว่าใช่ปะ
แน่นอนเนี่ย เลิฟเราบอกเว้ย
ไอ้สัตว์ ใครเป็นคนพากันมาวะเนี่ยมึงเหรอ
ไอ้จอยกับโอ๊ตเนี่ย
สัตว์ อย่างมันเลยเฮีย
เอาไงกับเอียงซิตี้ดีวะ
เมืองไหนวะ
เมืองเบียวไง แม่งโดนแจ้งแม่งไม่โดนเลยไม่โดนอะไรเลย
ทำไมอ่ะ ใครไปแจ้งใครอ่ะ
แจ้งที่แม่ง snipe อ่ะมัน snipe พวกโอ๊ตอ่ะ
ไอ้พวกไหนสไนป์พวกเดิมเหรอ
พวกนั้นแหละ
แล้วอยู่ดีๆแอดมินจะแบนหมดเลยทีนี้
แอดจะแบนเหมาเลยอะ
แบนเหมาแบบ ทั้งสองพวกเหรอ
แค่พวกเราอะ
ไม่ใช่พวกแค่พวกผมอะ
เอาทำไมอ่ะทำไมเป็นงั้น
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวไว้วันหลังเราไปแก้ที่นั่นดีกว่า
ไม่พอใจ
เจง
โอ้โหไอ้เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้สัตว์ไม่ใช่โชว์รูมรถยนต์นะไอ้
พี่จอ
ยเหี้ย
เฮีย
พี่จอพี่จอผมดาวน์รถใหม่แม่งต้นโคตรดีมาขึ้นมาขึ้น
ว่าไง โอ้โหไอ้เฮียจ้าบเลยดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮียรั่วเลย
พี่ขับเข้ามาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยงานโชว์รูมรถปะเนี่ย
ใครวะเนี่ย เอ้ยมีรถให้กูไหมวะ
โอ้โหประตูแม่งเหมาะสำหรับทางทำรถเลยอะ
เก็บไปหมดแล้วเหรอ
คุยพ่อมึงอะพ่อมึงอะ
โอ้ยแช่นะ
ปัง เจ้าโง่ เบียดแน่
เป็นเหี้ยลูกกะลีไม่
โอ้โห
โอ้ยฟากโอ้แช่ดวะ
เบียด เฮ้ยมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว
ลงรถดิ
เรียบร้อยมันจบแล้วล่ะนาย
มึงรอรถมาดิ
มันจบแล้วนายอ่ะ
รถเด็มลงรถดิปัดลงรถดิ
ลูกในซ่าเลย
แต่บุลงดิเฮีย มึงรอเสียบรถมาเลยลิง
ยังเอายังเอายังเอา
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
เฮ้ยมาลงแล้วมาลงแล้วเสียบรถเสียบรถจังหวะนี้แหละ ชนมันไปไกลๆเสียบรถซ่อมรถเราเลย มาลงแล้วว่ะพี่
จัดเลยน้อง
เอาดิ
เฮ้ยเย้เย้เฮ้ย
รถขึ้นไฟ
ไปเอง
ไฟเยอร์ไฟเยอร์เอ้ยเอา
คุยคุย
ไอ้เย้ เย้ ไอ้เหี้ยมันเอาศพขึ้นรถไม่ได้หรอ อ๋อศพขึ้นรถไม่ได้ โอ้ยฟัก เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนเราอะ
มึงบอกใคร
แล้วเพื่อนเรามันอุ้มขึ้น
บอกมึงอะ
รถได้เหรอเอาไอ้เหี้ยทำไมอุ้มเรา
ตัดแล้วกูเพิ่งซ่อม
รถพังมึงมีที่ซ่อมไหม
มึงถามใคร
กูนั่งอยู่กับมึง
โอ้
ไอ้ตัดเก่งกว่าพ่อมึงไง
เฮ้ย
เลยแม่งเลย
กูไอ้พ่อมึงไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นไม่ใส่
Holy fuck เหี้ย กูจะรั่วไอ้สัส เฮ้ยมากับสาวเว้ยมากับสาวเว้ย
เฮ้ยโวยแล้วเฮ้ยโวยแล้วเฮ้ยโวยแล้ว
มากับสาวเว้ยมากับสาวเว้ย
เชี่ยอะไรอะ
โวยแล้วเฮ้ย
มาดิเฮีย <laughs> ชูไม่ดูว่า พาเมียมึงไปโต้ขี้ไอ้เฮีย <laughs> ไปเว้ยไอ้ โอ้ กลัวพวกเราแม่ง
โหลไปด้วยเลยพี่
มาเลยน้องเอ็งมีกล่องซ่อมปะ
หมดแล้ว
ไปร้านค้าดีกว่าวะ อะไรนะเฮีย เฮียร้านค้าด้วยวะ ในใจของฉันก็คงจะมีแค่เธอ Find me baby, find me love.